ก้าคนละ เขาก็ไม่อยากจะมารับบอกกับว่าผมมีบุคลิกเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือผมเป็นคนคุยตรงๆเป็นคนคุยตรงๆแล้วก็ไม่อ้อมไม่ค้อมด้วยเนี่ย เราไม่ปลอบใจว่า คนนั้นเนี่ย เราเขาจะมองเรายังไงที่ผ่านมาเราอาจจะจริตเราอาจจะไม่เข้ากับเขาก็ได้ จริตการคุยธรรมะของพวกเราเนี่ยบางคนก็ อ่ามันมีความแตกต่างของมนุษย์แตกต่างกันไปอ่ะนะ ไม่ใช่ว่าเอออยู่หลุดแล้วนิสัยต้องเหมือนกันนิสัยต้องใจดีกันดูเป็นพระอรหันต์แล้วดูตั้งใจดีอยู่ตัด รู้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 ธรรมแล้วรู้ใจดีไม่ใช่ อย่างเราต้องเราต้องศึกษาหลากหลายครูบาอาจารย์อย่ายึดติด ในตัวตนบุคคลอาจารย์ให้ยึดแค่ธรรมะก็พอนะเราไปดูธรรมะ อย่างหลวงตามหาบัวเงี้ยนะหวัดดีพี่บดินทร์หวัดดีผู้ชมนะ อย่างหลวงตามหาบัวเงี้ย ใช่ไหมท่านก็คุยดู